สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้เลขไม่ควรเล่นนะครับ เลขไม่ควรเล่น ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ สองพันยี่สิบ เนาะนะครับ ก็เลขไม่ควรเล่นนี่ก็คือเลขดับนั่นแหละนะครับ ก็ผมจะแยกเป็น หลักเป็นหลักแล้วนะ หน่วยล่างนะครับ เขียนด้วย เมจิกเลยดีกว่า หน่วยล่างนะครับ สิบล่างนะ หน่วยบน สิบบน ร้อยบน พัน หมื่น แสนนะครับ พันหมื่นแสนเพิ่มเติมมาสำหรับการมโนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับนะ โอเค ก่อนจะไปที่เนื้อหาต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ ออกตัวไว้ก่อน เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้น ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ ผมมโนนะครับ ผมวิเคราะห์มาจากผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลัง แล้วก็มโนเอาเองนะครับ <laughs> เป็นข้อมูลเชิงสถิตินะครับนะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับผม พร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลย มาเริ่มต้นที่หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างมีอยู่สามตัวนะครับ ที่ไม่ควรเล่นนะครับ ที่ไม่ควรนำไปใช้งานก็คือ หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ หนึ่ง สาม เจ็ด เฉพาะหน่วยล่างนะนะครับ ยังไม่สรุปทั้งหมดนะครับ ยังไม่สรุปทั้งหมดนะ เช่นเดียวกันครับผม สิบล่างครับผม สิบล่าง สาม สี่ นะครับ โอ้โห สามนี่ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเลยนะครับนะ หลักหน่วยและหลักสิบเลยนะครับ ต่อไปมาที่หน่วยบนครับ มีอยู่ สี่ตัวด้วยกันนะครับ สาม เก้า ห้า ศูนย์ ต่อไปหลักสิบบนนะครับ มีอยู่สองตัว สอง แปด นะครับ ถัดมานะครับ ร้อยบนนะครับ มีอยู่สองตัวเช่นกัน หก เก้า หลักพันครับนี่คือการลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะ มีสองตัวเช่นกันนะครับ สามกับเก้าเนาะ หลักหมื่นครับสองตัวเช่นกัน สี่ ห้าและก็สุดท้ายหลักแสนนะครับ หนึ่ง หกนะครับสองตัวอย่างที่บอกไว้นะครับ เป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดา ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ตัวเลขนี้ จะ มาหรือไม่มาในต้องต้องรู้อีกทีหนึ่งหลังหวยออกนะครับนี่เป็นเพียงการคาดเดานะครับจาก สถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผลงานเลข ไม่ควรเล่นงวดที่แล้วนะครับค่อนข้างจะ ผิดผิดเป้าไปเยอะเลยนะครับนะ ก็งวดที่แล้วนี่ ไม่ตรงเป้านะครับเอาอย่างนี้แล้วกันหลุดแล้วกันนะครับเลขเลขดับหลุดในงวดที่แล้วนะครับ กลายเป็นเลขเด่นเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม อธิบายอีกทีนึงนะครับ แยกเป็นหลักๆนะครับหลายๆท่าน เป็นสมาชิกใหม่เป็นผู้ชมใหม่บน YouTube กิตติคนคำนวณนะครับ อาจจะเออแล้วตัวไหนมันหลับ <laughs> ก็จะมีถามมาแล้วจริงๆแล้วมันดับตัวไหน อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับแยกเป็นหลักๆไปนะครับนะอันนี้ยังไม่ได้สรุปรวมเนาะสรุปรวมก็ต้องรออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปท้ายๆแล้วกัน นะครับหน่วยล่างนะครับสิบล่างนะครับตามนี้ตามนี้หน่วยบนก็สามเก้าห้าศูนย์ สิบบนก็สองแปดร้อยบนก็หกเก้านะครับ ตามนี้ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนอ่า หากสนใจข้อมูลนี้ก็นำไปใช้กันด้วยได้ก็ได้ ด้วยก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าจะเอาแค่ สามตัวบนสองตัวล่างก็เอาแค่นี้นะครับอันนี้ผมผมจะนำไปใช้งานเองนะครับ <laughs> ถ้าถ้าหลักแสน ถ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าผมจะไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยตัวไหนขึ้น หลักแสนด้วยเลขหนึ่งกับเลขหกผมจะไม่ซื้อเพราะผมต้องการรางวัลที่หนึ่ง นะ แล้วตัวท้ายนะครับพวกผมซื้อมาแล้วนี่นะ ผมซื้อลงท้ายด้วยเลขห้านะนะครับ สามเก้าห้าศูนย์นะ มีหลักหน่วยเลขห้าด้วยนะ เออมันอาจจะ อาจจะออกสองตัวล่างก็ได้เนาะ <laughs> ผมตามเลขงวดที่แล้วนะครับผมตามเลขงวดที่แล้วผมตามสี่ห้างวดที่แล้วสี่ห้าห้าสี่ อย่างละคู่นะครับ สี่ห้าห้าสี่ก็ไม่รู้ว่า จะมาไหม <laughs> ผมตามตัวนี้แหละสองตัวนี้แหละสี่กับห้านะครับ เอา เลขสี่ก็อยู่ สิบล่างด้วย <laughs> เออ เอารางวัลที่สองก็ได้นะครับรางวัลที่สองก็ได้นะครับตามนี้ ที่ผมพูด หยอกล้อเล่นไปมาเนี่ยก็เพราะว่า หากจะนำข้อมูลนี้ไปใช้จริงๆนะครับนะ ก็ สามารถนำไปใช้ได้แต่ต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพราะมันเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ที่ผมพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วยเพราะว่าเอ่อ มันมันมาจากจินตนาการอะมาจากการวิเคราะห์มาจากการมโนของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้น จะเชื่อในสิ่งที่ผมพูดหรือเชื่อในสถิติสถิติที่ผมแบ่งปันไปก็ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องบ้าบออาจจะเห็นเป็นเรื่องตลกนะครับนะก็ไม่ว่ากันนะครับขึ้นมาจาก <laughs> เป็นการมโนล้วนๆนะครับนะมโนของผมล้วนๆเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วก็เอาไปสุดท้ายแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ข้อมูลนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหากชอบใจนะครับหากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่อยากพลาดข้อมูล สถิติตัวเลขนะครับหรือแนวทางตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็สามารถกดติดตาม พร้อมทั้งกดลูกกระดิ่งแล้วก็ตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับกับกิตติคนคำนวณทีวีนะครับและก็จะไม่พลาดทุกข้อมูลที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ